โอ้โห โอ้โห สุดยอดมากลูกนี้
Wait, wait, wait. Wait. This way. No, not that way.
ไปเร็ว เร็วเร็วเร็ว
Jaeger, come on. Take it to Daddy.
โอเค
To Grandpa.
โอ้
To Daddy.
เตะ
บอลได้เลยเนี่ย
โอ้โหเอาเตะเข้าประตูเตะเข้าประตูเอาเตะเข้าประตู
ค่ะน้องเกล
โอ้โห
ในการตั้งจุดโทษที่ขี้โกงมาก Oh, there's a car. Very good. You should wait. Good job. Take it. Throw it.
อืม
Nice. It bounced.
เออ
โอ้โหเตะตรงซะด้วยนะ
เออ
โอ้
Wanna come to Daddy?
เล่นด้วยกันเอาเล่นกับน้อง
เตะให้น้องเลยลูกเตะให้น้องเตะให้น้องเลยลูกมันเปื้อนนะโอ้
Oh, nice. That was a nice kick.
อืม
พี่ทำพัง พี่ทำพังเราไม่แบตเต็มร้อยแต่พี่อะทำพังเองพี่ทำพังเอง
Hey, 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 Mia Bella.
พี่ทำพัง
No battery.
โอ้เจ็บเขาทำ
Kick it, Mia Bella, kick it.
เตะ โอ้
We can share, we can share. It's okay. Kick it, Jaeger. Yeah.
แล้วพรุ่งนี้ของพรุ่งนี้อีกทีนึงเป็นวัน
You wanna kick it to Daddy? There you go.
เสาร์ วันเสาร์
ลองให้คะแนน จริงไหมดูข้างหลัง
เฮ้ยเหมือนกูเคยกินนะเนี่ย
โอ้
Say sorry.
กินแล้วนะ
มันกลองเก
Kick it to grandma.
หวานยังรีบไป แหวะอะไร วันนี้คารี่ไม่โปโลน้ำ ไม่วันนี้
โปโลน้ำโปโลน้ำเสร็จแล้ววิ่งไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็วิ่งไปเล่นฟุตบอลต่อ
พรุ่งนี้เหรอ
คือคารี่ไม่ได้มา
เตะให้น้องเลยเหรอ ได้เล่นในน้ำอ่ะที่แบบโยนบอล
เตะ
ว้าว
เอ๊ะ
ว้าว
พี่เขาเหรอ
อยากกินหรอก
ให้ความนัวใส่นม ลองชิมลองชิมกินทั้งอะไรกินทั้งอัน
It's not for hitting.
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่มะนาว มันเป็นขนมกรุบกรอบชื่อว่าสติ๊กวิท
ใช่อันนี้กรอบอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อ
อุ้ยทำไมเนี่ย
เสียเปรี้ยวแทนว่ะมันคือลูกแบบแน่นๆเลยนะ
Kick it. Water.
เอ้ย
อร่อยจนเข้าบ้านเลย น่าจะเปรี้ยวติดคอเลยอ่ะ ใช่แล้วก็ไม่อยากให้ลีกินด้วยลีกินแล้ว อ๋อเหมือนที่กินกินแล้วไม่คาย เฮ้ยคารี่เอาผมมาดิ เร็วเร็วคารี่
Mirabella, move please, Mirabella.
คารี่เอาผมมาให้พี่ก่อน จังหวะจะไปผจญภัยนะ ผจญภัยนอกโลกเดี๋ยวจักรยาน
ไปหาผลไม้ป่าแล้วเดี๋ยวหยิบมาแบ่งคารี่
ได้
What do you want to do? You want to get longer hair?
ทำไมอุ้ย อะไรหล่น
Yes, darling.